ค่ะ ผู้หญิงถึงผู้หญิงมาแล้วนะคะ วันนี้ต้อนรับสงกรานต์นะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของอาหารคลายร้อน
โอ้โหมีหน้ามีรถไอติม
โอ้ว้า ใช่
วางเข็นกัน3 คันเลย
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ชิมไอศกรีมแบบต่างๆกันด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นตอนนี้เรามาฟังที่มาหรือว่าต้นกำเนิดของไอศกรีมกันดีกว่า
ค่ะ
เอออยากรู้
มาก
เขาบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วต้นกำเนิดของไอศกรีมเนี่ยมีที่มาหลากหลายเลยทีเดียวนะคะหนึ่งในต้นกำเนิดก็คืออาณาจักรเปอร์เซียสมัย
อ่า
400 ปีก่อนคริสตกาลนะคะ
ค่ะ
ในสมัยนั้นเนี่ยชาวเปอร์เซียนำน้ำองุ่นสดเลยนะมาราดบนเกล็ดหิมะ แล้วก็กินหรือว่ารับประทานเหมือนน้ำแข็งใสนี่แหละ
อ๋อเหรอ
น้ำองุ่นราดน้ำแข็งหิมะนี้นะคะ ถือเป็นของหวานที่สมาชิกราชวงศ์ของเปอร์เซียรับประทานกันในหน้าร้อน โดยเวลารับประทานนะคะจะเสิร์ฟพร้อมกับผลไม้ประจำถิ่น
ค่ะ
ดังนั้นท็อปปิ้งราดไอศกรีมก็น่าจะมีต้นกำเนิดมาจากอาณาจักรเปอร์เซียด้วยเช่นกัน
เปอร์เซีย อ๋อ
ส่วนที่ประเทศจีนก็ไม่น้อยหน้าค่ะเขามีบันทึกเอาไว้นะคะว่าตั้งแต่สมัย 200 ปีก่อนคริสตกาลชาวจีนจะนำเกล็ดหิมะมาผสมกับนมแล้วก็ข้าว
อืมอืม
อ๋อ
แล้วก็รับประทานเป็นของว่างในช่วงหน้าร้อนค่ะ
ค่ะ
ที่โรมันก็มีนะเขาบอกว่าในรัชสมัยของจักรพรรดิเนโรแห่งอาณาจักรโรมัน
เหรอ
ช่วงคริสตศักราชที่ 37ถึง68 นะคะ ชาวโรมันก็นำน้ำแข็งจากยอดเขามาทานกับผลไม้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเป็นของหวานด้วย โปรดสังเกตกันเลยนะคะว่าในช่วงแรกยุคแรกๆเนี่ยไอศกรีมจะมีลักษณะเหมือนน้ำแข็งใส
อืมอืม
แต่การปฏิวัติไอศกรีมจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 10 เพราะว่าเริ่มมีการใช้นมมาผสมในไอศกรีมค่ะ
อ๋อ
และชนชาติแรกที่ใช้นมมาเป็นส่วนผสมของไอศกรีมก็คือชนชาติอาหรับ
อ๋อ
นอกจากใช้นมแล้วนะคะ ชาวอาหรับยังใส่น้ำตาลในไอศกรีมแทนน้ำผลไม้อีกด้วย
อ่าอ่า
ไอศกรีมของชาวอาหรับเนี่ยนะคะเขาบอกว่าทั้งหอมทั้งหวาน
อืม
จึงได้รับความนิยมและก็แพร่กระจายไปในหลาย ๆ เมืองหลักของอาหรับทั้งแบกแดดดามัสกัส แล้วก็ไคโร จนต่อมาเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะเดินก้าวหน้าไอศกรีมก็เลยแพร่หลายกลายเป็นของหวานระดับโลก
อ
อื
ื
มก็เลยเป็น
ม
นี่เอง
หวานมันหอม
ใช
อ
นมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
่ ต้องขอบคุณ
ืม
แต่ก่อนที่เป็นแค่เกล็ดหิมะเนาะ
ชาวอาหรับ ใช่ค่ะ
เออเออเลิศ
เออ
อ่ะแต่ป้าคนนั้นจะไปขโมยไอติมไผ่ทองแล้วนั่นน่ะ
ดีค่ะ ก็อ๋อไอติมไผ่อ๋อนี่จะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของไอศครีมที่นีน่าเล่ามาเนี่ยมันอาจจะแบบดูยาวนานก็จริง
เออ ค่ะ
แต่คุณรู้ไหมคะว่าน้ำแข็งเนี่ยเข้ามาเมืองไทยตั้งแต่รัชกาลที่4
ค่ะ อ๋
ว้า
เหรอ
โอ้พวกน้ำ
อ
นานเนาะ
แข็งอะไรพวกเนี้ยเข้ามาเมืองไทยตั้งแต่รัชกาลที่4น้ำแข็งใสอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไหนขอลองใส่ซะหน่อย
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ได้ไหม
ใส่ไปใส่สิ
มันมาจากพระนิพนธ์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเรื่องความทรงจำค่ะ
ค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยนะคะสมัยรัชกาลที่4เนี่ยมีเรือกลไฟ
อ๋อ
ที่ชื่อว่าเจ้าพระยาค่ะซึ่งเรือกลไฟนี้นะคะเดินทางรับส่งคนและสินค้าเนี่ยจากกรุงเทพไปสิงคโปร์
ค่ะ อ่า
จากสิงคโปร์มากรุงเทพใช้ระยะเวลา15วัน
ค่ะ
นะเรือลำนี้แหละที่เขาเอาน้ำแข็งมาประเทศสยามซึ่งทุกคนก็รู้ว่าเรือเจ้าพระยามาถึงโอ้โหยินดีมาก
อืม
คือขนน้ำแข็งมาเลยเหรอพี่ปุ้ย
นะ ขนน้ำแข็งมาสมัยนั้นเมืองไทยทำไม่ได้ขนมาจากสิงคโปร์ใช้เวลา15วันนะ
จากสิงคโปร์ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อไม่
ค่ะ
ยังไม่ละลายเขาก็มีวิธีของเขา
ละลายด้วย ค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าสมัยนั้นนะโหคนดีใจกันมากเลยนะคะ
อ่า
และพอได้น้ำแข็งมาก็โปรดให้แจกจ่ายเจ้านายและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เด็กๆก็ได้อมเล่นสนุกสนาน
อ๋
มันก็ต้องแปลกใจเนาะ
โอ
อ
อยู่ๆน้ำก้ลายเป็นแบบว่าอมได้อ่ะ
สมัยก่อนเอ๊ะ
นะ
น้ำเป็นก้อน
ใช่ไหมแล้วเป็น
ค่
น้ำเป็น
ก้อนเล่น
ะ
ก้อน
เย็นๆเย็น
ใช่สมัยนั้นเขาบอกร้อนๆก็อมน้ำแข็งเล่นกันนะคะแต่ผู้ใหญ่บอกว่าไม่อมหรอก
ๆอ่าทำ
ค่ะ
ปวดฟัน
อะไรอ่ะ อ๋อ
อ๋อเสีย
อ๋อฟันไม่
คน
ฟันนะ
ดี
แก่ว่าเนี่ยปวดฟันนะคะเขาก็ว่ากันว่าเนี่ยเรื่องนี้นะเขาก็ว่าใครโกหกเนี่ยจะบอกว่าเป็นน้ำปั้นน้ำเป็นตัว
เสียฟันนะ เป็นไร
เออใช่
ไม่ใช่ไม่เชื่อหรอกคนเราจะปั้นน้ำเป็นตัวได้ไงมันมาจากเรื่องพวกนี้
อืม ค่ะ
เกิดสุภาษิตขึ้นมาว่าอย่านะอย่ามาปั้นน้ำเป็นตัวนะคะ
ไม่เชื่อว่าน้ำจะเป็นก้อนๆได้ปั้นได้
ใช่ สมัยก่อนมีโรงน้ำแข็งเนี่ยเริ่มมาในรัชกาลรัชสมัยที่5ค่ะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามีหลักฐานเรื่องเครื่องทำน้ำแข็ง คือเขาไปค้นพบมาปี
อืม
2413 ถึง 2418 นะคะแสดงว่าเครื่องทำน้ำแข็งเล็กๆเนี่ยมีมาในเมืองไทยตั้ง100 กว่าปีแล้วส่วนโรงงานผลิตน้ำแข็งเป็นโรงใหญ่ๆเนี่ยไม่มีหลักฐานบันทึกแน่ชัดว่าไม่แน่ชัดนะคะว่า
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
เริ่มเดินเครื่องเมื่อไหร่
แต่ว่ามานานมากเนาะ
เนี่ย น้ำแข็งสยามนะภาพ
อ๋
เป็นร้อยปีแล้ว
เห็นไหม
อ
อ่ะ
โรงงานน้ำแข็งนายเลิศเศรษฐบุตร
อ๋อ
โอ้ยนามสกุลคุ้นเลยแล้วคนนั้นทำอะไรคะฟัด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 น่ะ
ใช่ ใส่น้ำแข็งอะดิ
ฉันรู้แล้ว
ฮะ
ทำไม
ว่าฉันน่ะจะได้กล้ามแขนจากอะไร
เออ
ไม่แม่
มันยากเหมือนกันนะ
ท่าทางยากนะ
มันใส่ยากใช่ไหมมันยากไหมดูหน้าตาก็รู้เนาะ
อ่ะได้ละ
ฮะ เสร็จละ
โอ้
เก่ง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 
โอ้โห
อ่ะ
ไม่น่าเชื่อ
มีอีกถ้วยหนึ่ง
อ้าว
นี่
เขาใส่ไว้ละ
เอาอะไรเอาอะไร
นั่นไง
นี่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 
ไส้อะไร
แต่เราเลือกไม่ถูกเลยค่ะพี่นาคะ
นี่นี่
แต่ว่านี่ในระหว่างที่พวกเราทำน้ำแข็งใสกับไอศครีมกันเนี่ยนะคะไก่จะเอาหน้าอะไรเนี่ยเราลองไปแบบว่านี่ไหมตามน้องแฟรี่ไป
ห้า
อ่า
เพราะแฟรี่
ไปไหน
ค่ะ
เนี่ยเขาจะไปรับประทานไอศครีมพร้อมทั้งดื่มด่ำงานศิลปะ
โอ
ว้ายเอาเล
พร้อมๆกัน
้
ย
เลยแต่ว่าจะไปที่ไหนนั้นตามแฟรี่ไปเลย
ค่ะ
อ้าวเขาไฮโซ
วันนี้แฟรี่พาคุณผู้ชมมาทานไอศครีมค่ะ แต่ว่าร้านไอศครีมร้านนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเขามีการนำเอาศิลปะมาอยู่ในร้านไอศครีมด้วยดูอย่างนี้สิคะ แม้กระทั่งกระดาษรองจาน เรายังสามารถนำศิลปะของเราลงไปได้ด้วยค่ะ ที่ว่าเอาศิลปะมาอยู่ในร้านไอศครีมก็คือตั้งแต่การตกแต่งร้าน อุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้ในร้านก็ล้วนแต่เป็นศิลปะจากมือของเจ้าของร้านค่ะ มาที่ร้านนี้นอกจากจะได้นั่งทานไอศครีมอร่อยๆแล้ว ยังสามารถนั่งวาดรูป อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับศิลปะ และก็ได้ชื่นชมกับงานศิลปะอีกด้วยค่ะ อ้าวอันนี้เจ้าของร้านหรือเปล่าคะสงสัยจังเลยว่าภาพนี้มีที่มายังไงเอ่ย
ค่ะ อ๋ออย่างภาพนี้ก็เป็นงาน reproduct ของศิลปินที่ชื่อว่าเรเน่มาร์กริตค่ะก็ทำโดยเพื่อนเพื่อนเพื่อนของหนูเองค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะแล้วรูปที่อยู่ตรงนี้นี่คือมาจากไหนคะเนี่ย
ก็จริงๆผนังตรงนี้จะเป็นผนังที่สำหรับจัดนิทรรศการหมุนเวียนค่ะก็เพื่อนๆที่ทำงานศิลปะสามารถมาติดต่อเพื่อแสดงงานหรือขอพื้นที่ในการโชว์งานศิลปะได้ค่ะ
อ๋อเหรอคะแล้วอย่างร้านนี้เนี่ยเรามีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้มีการทำร้านนี้ขึ้นมา
ก็อยากที่จะเปิดร้านไอศครีมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็อยากที่จะนำงานศิลปะเข้าสู่บุคคลทั่วไปมากขึ้นเหมือนให้คนอื่นเห็นความสำคัญของงานศิลปะให้เขาเสพอาร์ตกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งงานศิลปะที่อยู่ในร้านนี้ค่ะแปลว่าถ้าใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของศิลปะแล้วก็ร้านนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
นี่ค่ะโอ้ยวนจะขายไอติมนี่มันยากมากนะคะนี่
โอ้ยเปลี่ยนร้านละไม่ไหวละอันใส่ยากอ่ะ
นี่หน้าอะไรคะ
นั่นเป็นนั่น ขอโทษนั่นเป็นก้อนกลมเหรอ
ลูกชีสค่ะ
นั่นก้อนกลมเหรอ
<laughs> คือวันนี้อันสุดท้ายแล้วไง
พยายามปั้นแล้วไงได้แค่นั้น
นี่
ได้แค่นั้น
มีความใฝ่ฝันมากที่อยากจะทำไอติมนี่มากเลย
ว่า ค่ะ
เอารสอะไรรสอะไรสีแดงไหม
เอาแฟนต้าน้ำเขียว
เขียวเหรอ
มีด้วยเหรอ
ขอ
มี
ขอรสสตรอเบอรี่
โอ้โหไม่มีอ่ะเขาเป็น
สตรอเบอรี่เลยนะคะ
นี่
แบบว่าลดน้ำอัดลม
อ๋อน้ำแดง
แม่แช่ไปก่อน
น้ำ
เอาน้ำ
แช่
แดง
แดงค่ะ
นี่นี่
น้ำอัดลม
เอ้ย
รอดขอบคุณค่ะ
คือรู้ได้ไงอ่ะมองดูเห็นค่ะ
มาเอาเขามองเห็นป้าตายังดีอยู่นะ
อยู่ข้างในนะ
แหมมองรู้ได้ไง
นี่นะคะลาด
รู้ได้ไง
ไม่เคยซื้อสิติมหลอดอ่ะ
ให้ดูเลย
เอออ๋อก็
เออ
นานแล้วไง
ต้องเขย่าในน้ำเนาะ
ใช่ใช่
โอ้วันนี้มีความสุขโอ้
อ่ะ
เฮ้ย
ยได้สามถ้วยสามอย่างโอ
อลังอเล่มาก
ไม่ถึง
้
เออเฮ้ย
เดี๋ยวหยิบให้พี่หน้า
นีน่ากินเยอะไปป่ะเนี่ย
อึ๊บ
ขอบคุณค่ะโอ้มีความสุข
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยชอบ
มากขอบคุณนะคะ
คุณผู้ชมคะไอติมไผ่ทองอร่อยมา
อร่อยไหม
กไม่ได้กินนานมากอร่อยจริงเข้มข้น
ติมหลอดลงไหมอร่อยไหม
เอางี้แม้อาหารคลายร้อนยังไม่หมดแค่นี้
ยังไม่
เดี๋ยว
ค่ะ
หมดเหรอ
ช่วงหน้ากลับมาจะพาไปดูเลยว่าเรากินอะไรแล้วได้สุขภาพบ้าง
อืม
แล้วคุณรู้ไหมคะหนึ่งในเมนูของไทยติดอันดับโลกด้วยเครื่อง
อะไรอะคะ
อืม
ดื่มนี่แหละบอกช่วงหน้าค่ะ
อุ้ย
เหรอ
โอ้ย
นี่เป็นรสช็อกโกแลต
อร่อย นอกจากไอศครีมที่วันนี้มากันอุ่นหนาฝาคลั่งนะคะโอ้โหนี่แบบ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆเห็นนี่กรี๊ดเลยเนาะ
ถูกเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยต่างจังหวัด
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาแถวบ้านเลย
สุดๆนะคะก็มีตรงนี้ด้วยเห็นไหม
อืม
โอ้โห
น้ำหลากสีแบบนี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือน้ำที่หากินได้ในประเทศไทยแทบจะทุกร้านหาง่ายมาก
ใช่ อืม
และหนึ่งในน้ำที่คุณเห็นนี้ติดอันดับโลกอันดับที่27ค่ะโอ้
เหรอ
ดิฉันรู้
น้ำอะไร
ดาว
น้ำมะพร้าว
มะพร้าว
ถูกไหม
แตงโม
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 ชาเย็น
ถูกต้อง
ว้า
รับไปเลยเงินรางวัลสด 100,000 บาท
เย
บอกแล้วต้อง
บอกแล้ว
้
ให้นะ
100,000พี่เจ๋งค่ะ100,000จัดมา
โห
เป็นพี่
ชา
ทายไม่ถูก
เจ๋งเลย
เย็น
เลย
ได้รับการจัดอันดับจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า CNN Go เขาบอกว่าชาเย็นของไทยเนี่ยติดอันดับ
โอ้
27 เพราะว่าชาเย็นมีคาเฟอีนอยู่ใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าความเข้มข้นของคาเฟอีนที่ได้จากใบชาดำผสมกับนมข้นแล้วจะได้รสชาติที่หวานกลมกล่อมดีมากถึงขนาดว่าร้านอาหารจีนกับเวียดนามเนี่ยนะเขาต้องไปมีอยู่ในร้านเขาอะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อเหรอ
อ๋อเขาต้องมีด้วย
มีด้วย
ค่ะ
ปรับปรุงมาจากเคยชาร้อนอ่ะ
อืม เอ
เป็นชา
ซดกันห
อ
เย็น
วกหวกอ่ะ
ใช
เนอะ
เจอ่ชาเย็นเป็นไง
เข้ม
อ่
อื
ชื่นใจ
ข้นหวานมัน
า
ก็อร่อยจริง
มี
ค่ะ
นะ
จริงต่อไปน้ำกระเจี๊ยบมาดูคุณสมบัติบ้างอัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี้เราทานแล้วคลายร้อนได้นะคะยกเว้นชาเย็นที่นอกจากคลายร้อนเราก็เพิ่มน้ำหนักให้ด้วยนะ
ค่ะ เฮ้ยแต่มันอร่อย
แต่อย่างอื่นนี่
<laughs>
เนาะ
อย่างอื่นโอเคนะน้ำกระเจี๊ยบนะคะน้ำกระเจี๊ยบเนี่ยจะช่วยลดอาการร้อนในช่องปาก
ค่ะ อ๋อ
ร้อนในร้อนใน
ร้อนในถูกต้องน้ำแตงโมช่วยย่อยอาหาร
อืม
โอ้ดี
เวลาร้อนๆอย่างนี้กินเข้าไปแล้วมันอืดท้องมันไม่ค่อยย่อย่ใช่ไหม
อืม ใช
กินแตงโมเลย
กิน
เออเออ
ไม่
ไม่แล้ว
เลยอย่างเดียว
เออ
เวลาร้อนๆมานะได้น้ำแตงโมปั่นนี่สุดยอด
ฮะ
สดชื่นนะ
นะ
สดชื
ใช่มั่
เออ
น
นเหมือนมันโอ้โหมันหายเครียดเลยอะนะ
เออ
ค่ะ
น้ำมะนาวช่วยย่อยอาหารแล้วก็ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ
อืม
ค่ะ
น้ำมะเขือเทศได้สุขภาพด้วยผิวดีด้วยแล้วก็ลดอาการกระหายน้ำ
ค่ะ
แต่ฉันก็ไม่เข้าใจนะคือกระหายน้ำก็กินน้ำสิ
อ้าวก็บางคนเขาอยากสดชื่น
อ้าว เออ
อ๋อคู่
อยากได้
พอกินแล้วมันจะแบบ
กัน
รสชาติของธรรมชาติ
นึกว่าแบบกินน้ำมะเขือเทศลดอาการกระหาย
fresh ขึ้นมา
แก้
น้ำ
เธออย่าไปพูดเลย
กระหาย
ไม่กินน้ำล่ะ
วันนั้นเธอกระหายน้ำฉันเห็นเธอซดน้ำกะทิเลยอ่ะ
โอ้โห พี่คะบางเรื่องก็ขอให้มันเก็บไว้ใต้โต๊ะบ้างอะไรบ้าง
คะ อะไรอย่างนี้
อ่ะได้แล้วมะพร้าวมะพร้าว
มะพร้าวช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายระดับกระหาย
ค่ะ
อ่า
โอ้ดีดีทุกน้ำเลยเมือง
คุณสมบัติหมด
ชอบมาก
ไทยนะคะเพราะฉะนั้นเมืองไทยมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คุณผู้ชมอาจจะแบบว่าอุ้ยทานทุกวันเลยสมัยเด็กๆสลิม
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
อร่อย
สลิม
เวลาเขาว่ากันเขาว่ายายสลิมอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ได้มีใครว่าหรอกพวกเรา
เหรอ
ฉันโดนหลอก
วันเนี้ยสลิมสลิม
สลิมเนี่ยเป็นขนมหวานไทยค่ะวันนี้ที่
อ่ะ
ค่ะ
พูดนี่คือขนมหวานไทยที่ทำให้คลายร้อนได้นะคะเขาบอกว่ามีเสน่ห์ตรงที่สีสันของมัน
ค่ะ อ่า
สีสันของมันเนี่ยเป็นเมนูที่เขาบอกว่าดับร้อนได้ด้วยสีของเส้นเนี่ยทำมาจากแป้งถั่วเขียวนะมีน้ำกะทิขาวนวลอบอวลไปด้วยควันเทียนแล้วก็เพิ่ม
อืม
สลิม
ความเย็นชื่นใจด้วยน้ำแข็งก็จะเพิ่มช่วยความดับกระหายคลายร้อนแล้วก็
อ่า
โอ้
สดชื่นขึ้นมาได้ด้วยนะนอกจากนี้ยังเป็นของหวานที่นิยมในงานมงคล
ค่ะ
โอ้
เอออ๋อ
นะคะเพราะว่าลักษณะจะเป็น
อ๋อกินแล้วมงคลเหรอ
เส้นยาวๆสีสันสวย
อ๋อเส้นยาว
สีสันใช่
สดงดงามนะคะพร้อมกับความหอมจากควันเทียนหรือดอกไม้หอมซึ่งหมายถึงความยืนยาวของ
เออค่ะ
นั่นไง
อายุ
อ๋อ
หรือว่าความยืนยาวของความรักที่มั่นคงตราบนานเท่านาน
อ๋อนี่ไง
แม่ผิดแล้วล่ะแม่ต้องให้พี่หน้ากิน
แต่แม่กินได้แม่กินได้มันก็เป็นแบบว่าเป็นพรที่ดี
ไม่ได้
คือไม่ใช่อะไรนะ
อ๋อเป็นพรก่อน
ค่ะ
ทำไมไม่ใส่น้ำแข็งวะเนี่ย
ฮะ หวานเลยเหรอ
จริงๆในนี้มันต้องใส่
ใส่น้ำแข็งใส่
หวาน
น้ำแข็ง
มาเต้
ไอ้
ใส่มา
ไม่ใส่น้ำแข็งยังพอว่า
เออ
ดิฉันก็เล่าไปนึกว่าจะมีภาพ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
น
สลิมมาเหรอ
ั่นไง
คุณนายเขากินอยู่
นี่ไง
คุณนายเขากินอยู่อะไรอย่าง
เออ
โอ้ยดู
นี้
ใช่
สลิมนะ
มันต้องอย่าง
ค่ะ
สลิม
นี้
น่าอร่อยมาก
ไม่ใช่กินอยู่อย่างเดียวเสลอกินคนเดียวด้วย
มันมีถ้วยเดียวไง
ๆแมว
อ่ะแหมก็ได้อ่ะยกให้เลยกี้สูตร
สมัยนี้หากิน
ฉัน
เข้าไปแล้ว
ยาก
เห็นซอสแล้วล่ะ
หากินยาก
ไม่เป็นไรดิฉันไม่ถือ
ฮะ
หอมหอมหอม
โอ้ย
แล้วเอากินต่อกินต่อ
ยังไงเนี่ย อ่ะ
รับประทานอาหารอย่างไรในช่วงฤดูร้อน
โอเค
ค่ะ
เขาบอกเลยรับประทานให้สม่ำเสมอจ้ะ
อืม
สม่ำเสมอไม่ใช่หมายความว่ากิน24ชั่วโมงนะคะคุณหมายถึงว่ากินก็3
ค่ะ
เออจริง
มื้อ แล้วก็กินอาหารว่าง2มื้อ
อ๋อ ค่ะ
นะกินให้เป็นมื้อไปคนชอบคิดว่าเฮ้ยอดเช้าแล้วเดี๋ยวไปโหมกลางวัน
อ๋อ เออ
อ๋อ
อืม
แล้วเดี๋ยวเบาเย็นแล้วไปหนักกลางคืนไม่ใช่
อ่า
คือ 3มื้อเฉลี่ยเฉลี่ยนะจ๊ะ
อ๋
อ๋อ
แล้วเวลากระหายน้ำ
อ
งั้นเฉลี่ย
ค่ะ
เอาถ้าไม่อ้วนนะ
ก่อน อ่า
อืม
กินน้ำเย็นน้ำเปล่าเนี่ยสบายใจ
ดี
น้ำ
สุด
ที่สุด
เปล่าเนาะ
จริง
อืม
ชื่น
ไม่มี
ใช
ใจ
แคลอ่รี่
ฝึกไปนะลด
เออ
จริง
รับรองได้แทนได้อืม
มันได้ กินผักผลไม้เป็นประจำนะ
ค่ะ
อืม
ผัดผักแกงจืดกินผักตามฤดูกาลก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อของแพงอะไรมาก
ค่ะ
เวลาปรุงอาหารใส่เกลือนิดนึงเพราะช่วงหน้าร้อนสูญเสียเกลือแร่เยอะ
อ๋
อ๋อเหรอเหรอ
ร่างกายก็ต้องการเกลือแร่มากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ใส่จนเค็มเป็นไตนะ
อ ค่ะ
ใช่ใช่
จ๊ะ
จ้ะ
คนเราควรมีความพอดีกันนิดนึงไม่ใช่
ใช่
พอเหมาะพอด
ค่ะ
พอใส่ก็เอาซัดีโฮกลงไป
ค่ะค่ะ
นอกจากนั้นใส่พริกใส่พริกไทยหน่อยเพราะว่าสมุนไพรพวกนี้มีรสเผ็ด
ใช่
มันก็จะมีการระบายเหงื่อออกไปมันก็จะทำให้คลายความร้อนได้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลีกเลี่ยงด้วยอาหารทอดค่ะ
เออ
อาหารทอดก็มีน้ำมันไง
อืม
โอ
คะ
ใช่
มันก็
้
ใช่
จะร้อนรุ่มกันไปใหญ่นะจ๊ะ
เออเออ
แล้วถ้าอยากสดชื่นอะไรรู้ป่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
กินสลัดนะ
โอ
สลัด
้
อ๋อ
ผักสดนะ
เบาๆ
อ๋อ
มันจะสดชื่นในช่วงหน้าร้อนนี้เหมือนกัน
อืม
นี่แต่
ค่ะ
อะไรอ่ะ
ว่าอาหารทอดที่ไม่อมน้ำมันก็มีนะ
ค่ะ
มีไหม
เกิดแบบหยุดบ้านนานๆก็ไปซื้อได้
โอ้
ช่วงสงกรานต์
ค่ะ
ตายแล้ว
วันหยุดเนาะ
เออเออช่วงสงกรานต์มันหยุดอยู่นานๆคิดถึงพี่ใช่ไหม
ที่ไหนดี คิดถึงพี่ปุ้ย
ค่ะ
เข้าไปโลตัสเลยตอนนี้ขายทั่วประเทศ
อ๋อ
สลิมเหรอสลิมเหรอ
นักเก็ตไก่บายปุ้ยขายอยู่
นักเก็ตไก่เออ
เออ
โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศไทย
ใช่
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ราคาขายต่อถุง
พอแล้วต่างจังหวัดหาซื้อได้แล้วนะคะ
เออ
โอ้ ห้ามบริโภคเกิน2 ชิ้นนะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเพราะน้ำมัน
ครบถ้วน
พูดเร็ว
ไปเดี๋ยว
อ่ะ
ขนาดนี้
ช่วงหน้า
ช่วงหน้ามีอะไร
ค่ะ สำหรับตอนนี้ขออนุญาตไปพักสักครู่ช่วงหน้าพาไปเที่ยวบางปู
ค่ะ
โอ้
หมวกมาหมวกมาแว่นมาแว่นมา
ใช่แล้วค่ะ
พอ
มะพร้าวมา
สลิมคืนสิ
เออไป
อืม
ช่วงนี้สงกรานต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็อากาศร้อนใช่ไหมคะ
มากค่ะ
ถ้าไม่รู้จะหลบร้อนที่ไหนไปบางปูกันดีกว่าคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าว่านกนางนวลที่นี่นะ
ค่ะ อืม
พวกมันชอบกินกากหมูมาก
เหรอนกนางนวลอะไร
ว้าย
ๆใช่
เนี่ย
ที่บางปูชอบกินกากหมูไปชมเลยค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว ค่ะ
เมื่อพูดถึงสถานตากอากาศบางปู อย่างแรกที่เรานึกถึงก็คือเจ้านกพวกนี้ค่ะ ไม่มีใครบอกได้นะคะว่าพวกมันเริ่มอพยพหนีความหนาวเย็นมาที่บ้านเราตั้งแต่เมื่อไหร่ มารู้อีกทีพวกมันก็ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ไปซะแล้วค่ะ
ในแต่ละปีนะคะจะมีนกนางนวลอพยพมาอยู่ที่นี่มากถึง 50,000 ตัวค่ะ และในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่พวกเราเนี่ยได้ใกล้ชิดกับมันมากที่สุดค่ะเพราะพวกมันรู้ดีนะคะ ถ้ามาอยู่บริเวณนี้แล้ว พวกมันจะได้กินกากหมูและกากไก่ ซึ่งเป็นของโปรดของพวกมันค่ะ
เหมือนพวกมันจะรู้นะคะ พอได้เวลาก็จะพากันบินมาโฉบกากหมูและกากไก่จากมือของเรากันอย่างสนุกทีเดียว ส่วนสาเหตุที่มันชอบกากหมูก็เพราะว่า พวกมันต้องการไขมันไปสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าให้กากหมูจากมือเปล่าเนี่ยพวกมันจะมากินจริงหรือเปล่าค่ะ พี่คะถามที่มานิดนึงค่ะว่าทำไมจะต้องเป็นกากหมู
ค่ะเพราะว่านกนางนวลนี่อพยพมาจากไซบีเรียรัสเซียนะคะต้องการความอบอุ่นคือสมัยก่อนเนี่ยคือว่าเรานะคะเจียวกากหมูซึ่งเมื่อก่อนย้อนไป70 ปีตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามคือเราในห้างเนี่ยไม่มีน้ำมันพืชไม่มีน้ำมันพืชขายเหมือนในปัจจุบันนะคะคือเราส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเจียวมันหมูพอเจียวมันหมูเสร็จกากหมูแล้วก็ทิ้งลงทะเลนะคะยังไม่รณรงค์เรื่องการทิ้งขยะทีนี้เนี่ยนกนางนวลก็มาติดดินในสมัยก่อนคือติดดินประมาณ10
ค่ะ ค่ะ
ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพิ่มมามากขึ้นจำนวนมากขึ้นตั้งแต่นั้น70 ปีก็คือตอนนี้จาก100เป็นหมื่นเป็นพันคือตอนนี้เป็นหมื่นแล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อก็คือที่มามาจากตรงนี้นี่เอง
ค่ะ
พวกมันจะยึดบางปูเป็นที่พักไปจนถึงเดือนเมษายนนี้ค่ะ จากนั้นก็จะทยอยกันบินกลับไปวางไข่ยังถิ่นฐานเดิม และช่วงนี้ยังพอมีเวลานะคะที่เราจะได้เจอพวกมัน เพราะหลังจากนี้แล้วจะได้เจอพวกมันอีกครั้งก็ไปปลายปีละค่ะ
อื
โอ
ม้
ยสดชื่น
โอ้
แล้วไง
แม่เจ้า
ค่ะน่ารับประทาน
ยตายตายตาย
เขาให้ดูนกนางนวลกินกากหมูนี่มากินอีก
เอาละ ขอบคุณน้องเมย์ด้วยนะคะช่วงหน้าร้อนนี้ไม่รู้จะไปคลายร้อนที่ไหนก็ไปกันได้ที่บางปูไปให้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาหารนกนางนวล
และก็อย่าไปแย่งอาหารนกกินด้วย
ค่ะ ใกล้
ซึ่งมันน่ากินมาก
คุณดูน่ากินนะ
กากหมูเนาะ
ฉันว่าจะเอาข้าวเหนียวไปห่อหนึ่ง
เขาถึงต้องติดป้ายไว้ไงว่าอาหารนก
แล้ว ข้าวเหนียวเนาะ
อืมก็ใช่ไง
ค่ะ
นะอ่ะ
อ่ะ
มาเมื่อสักครู่ไปเที่ยวใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เวลาไปเที่ยวคนเราเนี่ยที่จะต้องติดตัวไว้เลยคือกล้องถ่ายรูป
ใช
จริง
่
นึกออกไหม
อืม
คือบางทีเนี่ยไปเที่ยวปุ๊บแบบมึงถ่ายกันมานะอย่าว่าใครนั้นนี้เลย
อ่า
ค่ะ
ฉันเนี่ยถ่ายมาเยอะจัดเลย
เออ ชอบถ่าย
แล้วก็แบบ เยอะไปไหมเนี่ย
อ่า
เยอะมากคือ
อัดหมดอัดหมด
ไม่แต่พอเวลา
ดู
เปล่า
ผ่านไปนะ5
ไม่ทัน
ปี10 ปีกลับมาดูจะรู้สึกเลยว่าดีใจที่ไม่ลืมถ่ายไว้
เออ เออ
อ่ะพูดเรื่องนี้ก็ดีละ
ใช่ไหม มีเออ
ค่ะ
คือถ่ายรูปก็ถ่ายได้แต่บางทีพอถ่ายเยอะไปเนี่ยนะวันนี้นะ
เออ
มีคนที่เขียนคอลัมน์นี้โดยคุณนิกเทรนนะในGetting Image เนี่ยเขาได้มาลงไว้เขาบอกว่า เราลองมาหยุดถ่ายรูปกันมา
ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องหยุด
เขาบอกเลยบอกว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์การไปท่องเที่ยวหลายต่อหลายครั้งอย่างเช่นตอนเขาไปซาฟารีหรือไปทัชมาฮาลอย่างเงี้ย เวลาไปซาฟารีกว่าที่เราจะต้องดักเห็นสัตว์เนี่ย
อืม
ค่ะ
แสงอรุณรุ่ง
อืม
เห็นสิงโตตัวเมียเดินกัน 3 ตัว
อื
เออ
ม
คือทุกคนก็คว้ากล้องมาจับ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 อะไรเงี้ย
อ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าเขาเก็บรายละเอียดสิงโตจำภาพแม้กระทั่งในวันืนี้ได้ว่า
ืม อ ม
อ๋ออ่า
หางสิงโตมันสะบัด จนลับสายตาไป
เออ
ใช่ใช่
ค่ะ
ได้เห็นน้ำค้างได้เห็นแบบหญ้าดิมันยังชัดเจนอยู่ในสมองเขา
เออ ได้เห็นรายละเอียดรอบตัว
ใช่เขาบอกว่าเวลาคนเราที่ได้ยกกล้องถ่ายรูปแล้วมากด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 เนี่ยแล้วยิ่งสมัยนี้เป็นกล้องดิจิตอลแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
ความละเอียดอ่อนมันยิ่งน้อยลงเราก็แค่มองที่จอมาแล้วเราก็กดเลยมอง
อืม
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 แล้วกดเลยมองแล้วกดเลย
อืม
เราอาจจะหลงลืมความซาบซึ้งหรือความสวยงามภาพที่ติดตราตรึงใจที่ยิ่งกว่ากล้องถ่ายรูปด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
ใช่ไหมหรือบางทีเราดูรูปเราเนี่ยสมมติเราถ่ายมาแล้วก็จริงแต่เราจำได้มากน้อยแค่ไหนตอนที่เราถ่าย
ใช่ อืม
เออ
เพราะตอนนั้นเนี่ยเรามัวแต่แบบ
มัวแต่จะถ่าย
เฮ้ยเธอลบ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 เฮ้ยมุมนี้สวยเปล่าเฮ้ย
ค่ะ
เออ
แต่เราลืมไปแล้วว่าเฮ้ยเสียงตรงนั้นบรรยากาศตรงนั้น
อืม
อืม
แดดผู้คนหรือเสียงรอบตัวมันคืออะไรบางทีเรา
อืม
ค่ะ
ลืมไป
นะ
เออ
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวบางทีถ้าแบบอยากให้มันติดตราตรึงใจก็น่าจะแบบลองไม่ถ่ายรูปดูบ้างไหม
เออ
อืม
เขาบอกลองดูสิพวกนักจิตรกรต่างๆกว่าเขาจะได้เขียนรูปมาเนี่ยเขานั่งคิดพิจารณามองด้วยความสังเกตสังกา
อืม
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 กว่ามันจะออกมาเป็นภาพอันสวยงามนั้นได้
ใช
ค่ะ
่
ถ้าเราได้ไปท่องเที่ยวแล้วเราลองไหม
อืม
คือถ่ายก็ถ่ายได้ก็เก็บมาความทรงจำ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องเยอะมากเกินไปเพราะสายตาเราเป็นสิ่งที่เก็บความทรงจำได้ดีมากที่สุดจะอาจจะ
เออ อื ม
เออ
หลงหลงลืมลืมไปบ้าง
แต่มันอยู่ใน
ค่ะ
แต่มันจำได้เฮ้ยสารภาพเลยเคยคิดแบบนี้เคยรู้สึกเลยเพราะว่าไปดูทะเลหมอกแล้วแบบอารมณ์ที่มันจะหยิบมาถ่ายรูปกับอารมณ์ที่ค่อยๆดูอ่ะมันต่าง
อืม ค่ะ
ต่างกัน
จริงๆเออ
ใช่
นะ
เนาะ
ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปมา
ก็ได้ทั้งสองอย่าง
เออค่ะโอเค
อ๋อ
เห็นนะ
ดีที่สุด
อะ ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอบคุณเสื้อผ้าพวกเรา
ค่ะ
DVF นะคะเครื่องประดับ Tumi by Barocco นะคะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ